บ่าววีเล่าอุบัติเหตุวัววิ่งชนรถตู้เผยสาเหตุไม่ตามหาเจ้าของ หลายคนต่างเป็นห่วงบ่าววีนักร้องชื่อดังหลังโพสต์เฟซบุ๊กบ่าววีเสียม เผยเหตุการณ์ประสบอุบัติเหตุวัววิ่งมาชนรถตู้โชคดีไร้ผู้บาดเจ็บ และหนุ่มบ่าววีเองไม่ได้นั่งรถคันนี้มาจากปกติจะนั่งคันนี้ โดยบอกว่าทุกคนปลอดภัยแฮชแท็กวัวหลุดมาจากไหนวิ่งมาชน โดยไม่รู้ตัวไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และเป็นอะไรขอบคุณกู้ภัย พี่พี่ตำรวจที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้อย่างดีแถวทะยางเพชรบุรีชีวิตคือการเดินทางขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันหาดใหญ่ขอบคุณพี่หนูปั๊มลุงเท่งตื่น มาอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าของวัวหา ไม่เจอครับชีวิตคือการเดินทางสู้ๆคืนนี้เจอกันหาดใหญ่ ผมไม่มีเวลาตามหาเจ้าของวัวผมต้องทำงานไปหน้าเพราะอาชีพผมแฮชแท็กความรับผิดชอบสูงมาก ด้วยตัวของคำว่า ราคาแสดงต่อคืน เป็นแสนแฟนๆที่รอมันมีค่ากว่าเรื่องบางเรื่องที่เราเจอไม่เหลือบากว่าแรงที่สุด จะไม่เอามาคิดให้ปวดหัวไหน ต้องหารถมาเปลี่ยนไหน ต้องเอารถไปอู่ไหน จะหาเจ้าของวัวไหน จะต้องแจ้งความสารพัดตัดปัญหาแฮชแท็กรับผิดชอบ โดยตัวเองไปแค่ทุกคนปลอดภัย ก็ที่สุดแล้ววัวใครเอาไปแกงก็ไปได้เลย สงสารวัวแต่มันวิ่งมาชนเองแฮชแท็กเจ้าของวัวผมไม่หาแล้ว เพราะยังไงก็ไม่เจอแฮชแท็กทำงานต่อไปปัญหามีไว้ แก้เริ่มที่ตัวเรา รับผิดชอบ โดยตัวเราอย่าโทษใครปวดหัวเปล่าๆขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รัก และห่วงใยคืนนี้บ้านพรุหาดใหญ่ยาวกันกันกันแฮชแท็กรถก็ค่อยซื้อใหม่ ถ้ามันหนักเกินชีวิตมาทางนี้แล้ว ไม่ใช่รวยหรอกครับเงินเสียดายกว่าจะหามาได้แต่ไม่อยากให้ปวดหัวอยากโฟกัส ที่งานอยากมีความสุขกับงานกับแฟนๆขับไม่ได้ก็ซื้อใหม่ๆทำให้ใบใจไม่เครียดกับชีวิตสู้